สวัสดีค่ะ น้ำฝน กัลยากรเดช ม สี่ทับสามค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้ำหวาน เด็กหญิงสุภัตราเหรียญอยู่มหนึ่งทับสามค่ะ
สวัสดีครับ ผมเติมประวิทย์จันทนะขจรฟุ้งมสามทับสี่ครับ
สวัสดีครับ ผมเป่าศิลาวิทย์วลีเดชจากห้องมสามทับสี่ครับ
สวัสดีครับ ผมจ้ง เด็กชายนันทิน ตะดงจิต มสามทับหกครับ
สวัสดีค่ะ หนูผิงอันนางสาวรวินพร สัพพนุเคราะห์ม สี่ทับสองค่ะ
เพราะว่าชอบอ่านหนังสือค่ะ แล้วก็เข้าห้องสมุดบ่อยค่ะ จึงทำให้ได้อาสามาเป็นยุวรักษ์ค่ะ
เพราะว่าเห็นพี่สาวมาทำงานก็เลยสนใจ และก็อยากลองทำค่ะ
สาเหตุที่ผมอยากเป็นยุวบรรณารักษ์ก็เพราะว่าผมได้เห็นรุ่นพี่ทำเลยสงสัยเรื่องการเป็นยุวบรรณารักษ์ครับ จึงได้สอบถามข้อมูลไป แล้วก็ได้ลองทำเป็นยุวบรรณารักษ์จนถึงณปัจจุบันนี้ครับ
ทำไมผมถึงได้มาเป็นยุวบรรณารักษ์ ตอนแรกผมเห็นเพื่อนในระดับชั้นเดียวกันทำแล้วมันดูน่าสนใจครับ ก็เลยลองขอครูมาทำครับ
ที่มาเป็นเนี่ยเพราะว่าเห็นเพื่อนทำก็เลยอยากลองทำบ้าง แล้วส่วนหนึ่งก็คืออยากเรียนรู้งานว่ามันทำยังไงบ้างครับ
ทำไมถึงอยากเป็นยุวรักษ์ก็เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยหนูชื่นชอบการอ่านหนังสือมากๆ แล้วก็ชอบบรรยากาศของห้องสมุดที่นี่ที่ friendly ค่ะ พอเห็นเพื่อนๆเริ่มทำงานเนี่ยหนูก็เลยรู้สึกว่าอยากมาลองทำด้วยค่ะ
งานที่ได้ลองทำนะคะ ก็มีการสืบค้นหาหนังสือที่เพื่อนๆพี่ต้องการค่ะ แล้วก็มีการให้บริการยืมคืนหนังสือค่ะ แล้วก็ยังมีการวางหนังสือขึ้นชั้นด้วยค่ะ
หลักๆ หนูก็ได้บริการยืมคืนหนังสือ คอมพิวเตอร์ บอร์ดเกม เกมกระดานค่ะ
งานที่ผมทำนะครับ ก็จะมีงานยืมคืนหนังสือบอร์ดเกม และดูแลความเรียบร้อยความสะอาดหลังจากที่นักเรียนมาใช้บริการตอนเที่ยงครับ
งานยุวบรรณารักษ์ที่ผมได้ทำนะครับ ก็จะมีการยืมคืนหนังสือในห้องสมุด บอร์ดเกม สุดท้ายก็คือการตรวจเช็คความเรียบร้อยของหนังสือ และอุปกรณ์บอร์ดเกมที่เพื่อนนักเรียนได้ยืมไปครับ
งานในห้องสมุดของผมเนี่ยก็คือมีให้บริการยืมหนังสือ ยืมบอร์ดเกม ยืมเกมกระดาน ยืมคอมพิวเตอร์ และตรวจเช็คความเรียบร้อยในห้องสมุดครับ
ก็มีตั้งแต่แจกเรียนหนังสือขึ้นชั้น ยืมคืนหนังสือยืมคืนบอร์ดเกม แล้วก็ยืมคืนคอมพิวเตอร์ค่ะ
ทำให้หนูไม่เข้าใจว่างานบรรณารักษ์ก็ไม่ได้สบายเหมือนที่คิดค่ะ เช่น จะต้องจำเลขบาร์โค้ดของบอร์ดเกมหนังสือในห้องสมุดค่ะ และยังต้องรับมือกับสถานการณ์ที่ว่ามีคนมายืมกันหลายๆคนในเวลาเดียวกันค่ะ
ดีใจมากเลยค่ะที่ได้มาเป็นยุวบรรณารักษ์ รู้สึกสนุกที่ได้มาทำงานที่ไม่เคยทำ และดีใจ ที่ได้เจอเพื่อนๆใหม่ๆค่ะ
รู้สึกสนุกในการทำงานเป็นยุวบรรณารักษ์ครับ ได้พบปะกับเพื่อนๆ เพื่อนต่างห้อง และรุ่นน้องในระดับชั้นม.ต้นครับ จึงทำให้ ตอนเที่ยงเนี่ยมีกิจกรรมเสริมนอกจากการเรียนขึ้นมาเลยนะครับ
ผมรู้สึกว่ามันเป็นประสบการณ์ที่แปลกใหม่ดีครับ เพราะว่าปกติผมไม่ชอบทำงานร่วมกับคนเยอะ ก็เลยอยู่แต่ comfort zone ของตัวเอง แต่พอได้มาทำงานยุวบรรณารักษ์มันทำให้ผมได้ประสบการณ์ใหม่ๆ แล้วก็ออกจาก comfort zone ของตัวเองครับ
หลังจากที่ได้ทำงานยุวบรรณารักษ์เนี่ยก็รู้สึกสนุกกับการทำงาน แล้วก็เรียนรู้งานอย่างมีระบบครับ
ก็ ตั้งแต่มาทำงานนะคะ ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่าหนูเนี่ยชอบห้องสมุดมากๆหนูเข้าห้องสมุดมาตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้ว เรียกได้ว่าเป็นสถานที่โปรดของหนูเลยค่ะ พอได้มาเป็นส่วนหนึ่งที่นี่อย่างจริงจังด้วยการเป็นยุวบรรณารักษ์ก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆค่ะ
หนูคิดว่าสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ในเรื่องของการจัดระเบียบค่ะ ก็ไม่ว่าจะเป็นในโรงเรียนหรือในบ้านเราก็สามารถจัดของสิ่งของต่างๆให้เป็นหมวดหมู่เพื่อที่จะให้ดูสบายตาและสะดวกในการค้นหาค่ะ
สำหรับหนูคิดว่าสามารถประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน อย่างการจัดการเวลา การแบ่งเวลาชัดเจน การวางแผนงานอย่างเป็นระบบค่ะ
สำหรับผมนะครับก็จะต้องเป็นเรื่องของความรับผิดชอบและการจัดสรรเวลานะครับ เพราะว่ายุวบรรณารักษ์แต่ละคนเนี่ยจะมีตารางทำงานในแต่ละวันและของเป็นของตัวเองนะครับ จึงส่งผลให้ทุกคนเนี่ยต้องมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตัวเอง และต้องจัดสรรเวลาของเวลาของตัวเองในเวลาพักกลางวัน เพื่อที่จะมาทำงานในห้องสมุดให้ได้นะครับ
ผมได้รู้ว่าการทำงานจิตอาสาเป็นยังไงครับ แล้วก็การทำงานร่วมกับผู้อื่น การแบ่งเวลา แล้วก็การรับผิดชอบในหน้าที่การงานของตัวเองครับ
สิ่งที่ได้จากการทำงานยุวบรรณารักษ์สำหรับผมก็คือสามารถ จัดระเบียบความสำคัญอะไรก่อนอะไรหลังได้ครับ
ก็ได้ฝึกอะไรต่างๆมากมายเลยค่ะ อย่างเช่น การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเวลาเพื่อนๆลืมหนังสือหรือว่าลืมรหัสนักเรียน ก็ได้ฝึกไหวพริบแล้วก็อะไรหลายๆอย่าง และส่วนที่สำคัญที่สุดนะคะ ก็คือหนูได้รู้จักเพื่อนใหม่เยอะมากๆจากที่นี่ แล้วก็ได้ฝึกการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนที่หลากหลายค่ะ เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยหนูปกติแล้วก็เป็นคนเงียบๆไม่ค่อยคุยกับใคร พอมาทำงานที่เนี่ยก็ต้องคุยกับเพื่อนใหม่ทุกๆวันทำให้รู้สึกว่าได้ก้าวออกจาก comfort zone ของตัวเองค่ะ